ลักษณะหน้าผากกว้าง จมูกที่เขาเรียกว่าขุนเขาก็จมูกโด่ง ด้วยรูปทรงสวย รูปปากก็เป็นรูป แต่ใบหน้ายาว แต่สิ่งที่บ่งบอกก็คือดวงตา ดวงตาชั้นเดียว ต้องมีสายเลือดเชื้อชาติจีน การแต่งกายก็ใส่สูท ใส่สูทถ่ายรูป เป็นบุคคลที่รับราชการ ถ่ายรูปนี่ คือมีอาชีพเป็นครู ถ่ายที่ร้านแสงเสน่ห์ ร้านแสงเสน่ห์นี่ มันร้านถ่ายรูปจังหวัดอื่นๆก็อาจจะมีชื่อแสงเสน่ห์ แต่ลักษณะอย่างนี้คือมีที่เดียวคือแสงเสน่ห์ที่อำเภอดำเนินสะดวก เพราะเป็นร้านถ่ายรูปที่มีชื่อเสียง คนแถวๆนั้นก็จะต้องไปถ่ายรูปที่ร้านนี้ เพราะมีฝีมือในการถ่ายดีด้านหลังรูปบอกปี ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ลาย ลายมือนี้เขียนก็บ่งบอกให้ทราบว่าเป็นคนที่มีการศึกษาเขียนได้ผ่านการเขียนหนังสือมามากแล้วจึงเขียนได้อ่านออกอ่ะ เป็นคนเขียน เขียนคล่องลักษณะ ที่จริงเขียนอาจให้กับคนคนหนึ่งที่ชื่อเรือง แต่คงไม่ได้ให้ เลยเก็บเอาไว้ที่บ้านเอง เป็นภาพเก่าผ่านมาแล้ว เรียกว่าเจ็ดสิบปีอ่ะ